ครับอยู่กับช่องวาชาแนล
นี่เรามากินอะไรครับ
ชูชิ
ใส่อะไร
วาซาบิ
เออ โอเค วันนี้เรามีเกมมาเล่น วันนี้เรามากินซูชิใช่ไหม ใช่
เป่า
เป่ายิงฉุบ อันนี้เห็นอะไรไหม
วาซาบิ
วาซาบิ ถ้าใครแพ้เถายิงฉุบแพ้คนนั้นใส่วาซาบิแซ่บๆเลย โอเค คู่แรกใคร
ขึ้นผมครับ
คู่แรกพี่ภูกับพี่เอิญอ้าว เอาเลยถ่ายเอาขึ้นมาสูงๆให้ท่านผู้ชมดูด้วย เอาภูจัดไป หนึ่งสองสาม
เป่ายิง
เอาเป่ายิงฉุบหนึ่งสองหนึ่งสองสามอ้าวเป่ายิงฉุบครับไม่ใช่น้อยออก โอ้พี่ภูแพ้พี่เอิญพี่เอิญจัดให้เลย
อะไรอ่ะของน้อง
ใส่คำนี้นะของของพี่ภูอ่ะ
เอาเยอะเอาเยอะ
อ่ะไม่ใส่เยอะไม่ใส่เยอะ ไม่ต้องใส่เยอะพี่เอิญของน้องภู
ใส่เยอะพอนะ
อืมใส่เข้าไปเลยโอเค ทีนี้ อ่ะพี่ภูใส่ซอสไหม
ใส่
อ่ะพี่ภูใส่ซอสนะอ่ะเอาเอาจานรองมาพี่เพชร
เดี๋ยวจานลองจานลองจานลอง
โอเค พี่ภูอ่ะกัดกินเลย อืมอร่อยไหมอ่ะเอาอยู่ไหมเอาถือไว้เลยของหนูถือไว้เลยโอเค ไปแล้วหนึ่งคำต่อไปผู้ชนะ เจอกับพี่เพชรกับพี่อื่นจัดไป
จุกจุก
พี่เพชรชายนะ
พี่เพชรแพ้พี่เพชรจะเอาเป็นคำใหญ่เลยหรือแบ่ง
เขาแบ่งไม่เคยแบ่ง
ครับ อันนี้ไข่หวานครับ เอาเป็นคำใหญ่เนาะ
กินรอนะ
โอเคพี่เอิญจัดจัดให้พี่เพชรเลยจัดให้พี่เพชรหนักๆเลย
ไม่อร่อยอร่อย
เกิน
อร่อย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 อ่ะ
เออไม่ต้องโอเคอ้าวพี่เพชรจัดการใส่นี่ไหม
ใส่ครับ
เฮ้ยเอิญดูดูของพี่เพชรครับเคี้ยวเคี้ยวๆเลย
นะ
คำคำใหญ่ๆเลยครับเอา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 
คนนี้
อืมหยิบอ่ะเอาเลยอร่อยไหมอือหือดูสีหน้าครับดูสีหน้าคนผู้ชมดูครับอื้อหือถึงมาหวาเจอกับน้องเอิญซ้ำอ่าน้องเอิญคำไหนคำนี้ใช่ไหมไอเอิญเจอเต็มเต็มๆมาซับมาซับมาซับ
ถ้า ถ้าหนูถ้าหนูเจอกันนะหวาถ้าหนูชนะ
ถ้าหนูแพ้เหรอ
นวาถ้าหนูชนะนวาจือหนักแน่นะให้เยอะๆเลย
เออน้าหวาไม่กลัว
เอาหมดนี่เลย
น้องเอิญใส่นี่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เหรออ่ะ
โอ้
ได้ไหมคำหนึ่ง
ได้
นะ
กินเลย
เออชูหน้ากล้องหน่อยครับอร่อยไหมครับ
เอาไม่เผ็ดเหรอ
พี่เอิญสุดยอดนายภูเจอกับน้าหวาเป็นเยา <laughs> เอาในคำของน้องภูอะของน้องภูชิมอันนี้เหมือนพี่เพชรกับพี่เอิญไหม
ไม่เอา
ใครไว้นี่อ่ะอ้ำโอ้ ของไอ้ภูครับ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหม
แล้วก็ขึ้นกับ
อ้าวทีนี้น้ำหวานต้องเจอกับไอ้เพชร โอ้แพ้
แพ้กัดหนักเลย
แพ้เลยภูมาดิ
เอาอ่ะ
เอามา
รักหน้าหวานมาก
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นอ่ะไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้
รักรักหน้าหวานครับรักหน้าหวาน
โชว์โชว์ดิโชว์ดิ
รักรักหน้าหวานครับ
นะน้ำหวานใส่เองกันเลยแหละ
รักหน้าหวานครับ
อือหือคำใหญ่เกิน
เขากินอันนี้กันอยู่
คำใหญ่เกิน
เขาถ่ายคลิป เขาถ่ายคลิป
อร่อย
อืม
น้ำ
อร่อยมาก
ยาย
น้ำน้ำ
เลยครับ
กิน
อร่อยมากเลยครับ
อือหือ
สุดยอดครับ
อยากป้อนดีว่ากินน้ำ
อือหือ
พี่เอิญสู้สู้ ใครโทรมา
เงียบ
อืมใส่ให้หน่อย เอามือเลยนะ
จิบ
เออเอาเลย
เปีย
เอามาไม่กลัวหรอก แค่กระจิ๋วไม่ใส่ซอสเหรอ
ไอ้เพชรทำไมไม่รับ
ใส่นิดเดียวอย่าใส่เยอะซอสมันเค็มมา หนึ่งสองสาม
อืม
อืม
จะกิน
ปิดไว้ยาย
อื ม
โน
ยังไงนะวะ เยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วย
เยี่ยมเลือกกระเทียมดอง
อื ม ก็จะบอกเลยไอ้บัว ไอ้เออน้ำตาไหลเลย
สุดยอดจริง
อืม ไอ้เออเหลือเยอะมาก
กินได้กินด้วย
อืม อืม อืมถูกเยอะ
นะ
อืมสองคนเหลือสองคนนี้
น้อย
เอาใหม่ไม่ใช่โอนไม่ออก อ่ะเอิญ
นะครับพี่น้อง
นี่ไงของน้องเอิญให้น้องเอิญ
นะครับ
ทานที่ต่อไหม
อืม
เฮ้ย เอาเอาจิ้มจิ้มจิ้มมานี่มานี่
นี่
จิ้มเยอะๆอ่ะบาซาบิอ่ะ
มา มานี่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 
ทำเอง
แล้วกินไอ้ปั๊บ
อืม
เว้ยพี่ให้เยอะเกินไปเอาออกนิดนึงก็ได้
ไม่
ใส่ได้ไหมไม่เผ็ดหรอกสำหรับเอิญอ่ะสำหรับเสียเอิญอ่ะ
เออ เออของพี่สไลด์มันเผ็ด งับ
อื
ว่าทำไงแต่ว่า
อ้าวโหย
ม เที่ยวกันในดูนะมันจะมองไม่เห็น
จิ้มเลยจิ้มเลย
จิ้มจมูกนิดนึง
อืมไอเพชร ไอเพชรตัวเสียของ
นะตอนบักไงเลย
ไม่เข้าไหร่ครับ
อ่ะเอาเอา
เอาเอาจิ้มเอาจิ้มอันนี้ครับเอาจิ้มอันนี้ด้วยครับ
มันจะมันจะโดนอือหือของไอเพชร
ไอ้ผู้ออกเลยเหรอ
คือที่สุดอ่ะ
เหมือนคนแค้นผมครับ
ไม่หนูยังไม่กิน
นี่นะครับผมไม่ได้เขียน
อ้ำครับ อือหือหางกุ้งเอาออกด้วยครับ
พักก่อนแล้วค่อยกินพักพักก่อนแล้ว
เอาหางกู
นี่ครับ
ค่อยกิน
อือหือ อือหือ อือหืออาการเป็นไงครับ
อืม
อาการ
ระหว่าง
ตกนรกเลยครับ
ระหว่างมีวาซาบิไหม
อาการเป็นไงครับ
ไม่มีแล้วบาซาบิอ่ะ
โอ้
ถูกครับนี่ครับทุกคน
นี่ครับ โอ้โหเราจะกินไปพร้อมๆกันหนึ่ง
อันนี้วาอันนี้ใส่วาซาบิด้วยนะครับ
ลอง
สองสาม
มา
อืม
อื มอร่อย
อร่อยอือคนใส่วาซาบิครับผม วาซาบิหมดแล้ว อืม
อร่อยจริงครับ
อร่อยจริงๆครับ
อืมบาซาบิ
อืมอร่อยไม่มีวาซาบิ
อืมอืม มันสวยมากคุณ อืม
มาแบ่งครึ่งกัน
หมดแล้
หมดแล้วครั
ว
บ
หมดแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง
ในหนึ่งแค่ บายแล้ว
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ